มื้อนี้จะพาเพื่อนเบิ่งขั้นตอนการ เขาเรียกว่าเฮ็ดกระดุ้งใหญ่ครับผม หลังจากที่เราทำการยกขากระดุ้งครับ ขาดุ้งนี่ครับ เป็นขาดุ้งใหญ่ครับ มาแล้วครับ เฮาก็สิมามัดเป็นขากระดุ้งเลยครับที่นี่ โดยเฮาจะใช้ไม้ด้ามขวานนะครับผม เป็นตัวที่ว่าสิผูกกับกระดุ้งครับ กับตาข่ายเฮานี่สิเป็นยอนะ ยอใหญ่นี่แหละครับนี่ แบบฝั่งนั้นครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ นายช่างครับ นายช่างพ่อหลวงกับนายช่างหัวหน้าเผ่าครับผม เพิ่นมาแต่โพนทองมาเฮ็ดให้ครับนี่ สุดยอด นี่ครับ นายพราน นายช่าง เป็นทั้งนายพรานทั้งนายช่างครับผม นายพรานนักล่าปลาครับ ลุ่มแม่น้ำโมงครับ ลูกแม่น้ำโมงครับผม ตอนนี้อยู่ท่าสั้นครับ ท่าสั้นครับผม ท่าสั้นครับ อยู่ไฮ่พ่อหลงไปแล้วครับ นาพ่อหลงไปแล้ว เซียนปลาเฮาครับผม กว่าจะได้แต่ละหลังนี่มันเฮ็ดง่ายๆนะครับ ผมก็มาซอยมันครับ มาซอยยกขาดุ้งใหญ่นะครับ ขาดุ้งใหญ่จะเป็นไม้ไผ่ครับ ไผ่หนามเฮานี่ครับ เป็นไผ่หนามครับ ไผ่หนามเฮาครับ เฮ็ดขาดุ้งเนาะ เอิ้นขาดุ้งครับ จุดที่เพิ่นกำลังทำตัวนี้ก็คือสิมัดเป็น เอาไว้ติดกับกระดุ้งครับ นี่ครับ มัดขา เป็นขาไม้ลวกครับผม เออ มันไม้ลวกครับ ไม้ด้ามขวานครับผม เป็นไม้ด้ามขวาน จะมีความเหนียวแล้วก็แข็งแรงครับผม นี่คือขั้นตอนต่อไปครับ ก่อนที่เป็นกระดุ้งที่จะมายกกันเนาะครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ วิถีชีวิตลูกน้ำโมงครับผมนี่ นี่ครับ สุดยอดวะครับ บรรยากาศครับ หน้าโมงเป็นแบบนี้แหละครับนี่ ครับ บรรยากาศโดยรอบๆครับผมนี่ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีแดดครับ ก็ฮ้อนแน่ครับ
ฮะ เอาสายพานอันตู้เย็นที่เอาห้อยไว้สองเส้นคู่กัน สายพาน
ครับ นายช่างมันกำลังเตรียมงานมันครับผม เดี๋ยวมารอชมตอนเสร็จอีกทีนึงครับผม สำหรับตอนนี้ผมขอไปช่วยงานผมก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะครับผม สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเบิ่งคลิปนะครับผม ของช่างปั้นนะครับผม ครับ ขอให้มันหมานเด้อกระดุ้งหลังนี่ เฮ็ดใหม่นี่ก็ได้ มันหมาน มันหมาน